นิยายเสียง นิยายสั้น ขวางทางรัก จามินขับรถเข้ากรุงเทพไปมหาวิทยาลัยที่กล้วยไม้เรียน ชายหนุ่มกำลังจะไปรับลูกสาวของลูกจ้างในไร่ ญาติเพียงคนเดียวที่มี กลับไปงานของนายนบ คุณพ่อของหญิงสาวที่เพิ่งจากไป นายนบทำงานอยู่ในไร่ของเขาก็ไม่น่าเกลียดนะ ถ้าหากเขาจะไปรับลูกสาวของนายนบมาดูแล จามินยืนมองกล้วยไม้ขณะที่หญิงสาวรีบร้อนลงจากหอพักของมหาวิทยาลัย แล้วเดินมาหาชายหนุ่มที่รออยู่ด้านหน้าตึก สวัสดีค่ะคุณจามิน กล้วยไม้ไหว้จามินพร้อมสีหน้าแววตาเศร้า หญิงสาวน่าจะผ่านการร้องไห้อย่างหนักมาแน่ ของมีเท่านี้ใช่ไหม จามินเข้ามาช่วยถือกระเป๋าใบใหญ่ อีกสองใบเล็ก กล้วยไม้กำลังสะพายและถืออยู่ ใช่ค่ะ งั้นไปกันเลยนะ ค่ะคุณจามิน ก่อนเดินทางออกจากกรุงเทพ จามินพากล้วยไม้แวะซื้อของกินง่ายๆ พวกขนมอาหารกล่องจากร้านสะดวกซื้อ ชายหนุ่มบอกกับหญิงสาวจะไม่แวะพักที่ไหนอีก จะเดินทางตรงไปที่ไร่กาแฟเลย ตลอดการเดินทาง จามินกับกล้วยไม้ก็เงียบตั้งแต่ขึ้นรถ จนกระทั่งใกล้จะถึงไร่กาแฟ เหลืออีกแค่ไม่ถึงชั่วโมง แล้วก็เป็นจามินที่พูดขึ้นมาก่อน หลังจากนี้จะยังไง กลับมาเรียนมหาวิทยาลัยที่บ้านเราไหม กล้วยไม้พยายามกลั้นน้ำตาไว้ก่อนจะพูด ค่ะ น่าเสียดายนะ มหาวิทยาลัยที่จังหวัดไม่มีคณะที่ไม้เรียน ไม่งั้นก็เทียบโอนหน่วยกิตได้สบายๆ กล้วยไม้ตั้งใจฟังจามินพูดจนจบ แล้วหญิงสาวค่อยพูด ไม้อยากทำงานค่ะ อะไรนะ พ่อไม่อยู่แล้ว ไม้ก็อยากทำงานที่พ่อเคยอยู่ค่ะ ก็ได้ ถ้าไม้จะทำงานที่ไร่ แต่ใจของฉันอยากให้เรียน ให้ฉันส่งไม้เรียนต่อให้จบนะ ขอบคุณค่ะคุณจามิน งั้นปีหน้าไม้จะเลือกเรียนคณะที่ใช้ทำงานที่ไร่ได้ค่ะ ก็ตามใจไม้นะ ค่ะคุณจามิน แล้วกล้วยไม้ก็กลับมานั่งเงียบ น่าจะกำลังคิดถึงพ่อ จามินพากล้วยไม้ไปงานพ่อของหญิงสาว เป็นงานวันสุดท้าย เพราะจัดงานเล็กๆ ง่ายๆ ในแบบคนงานที่มีรายได้น้อย ขณะที่จามินขับรถกลับไปที่ไร่ หลังกลับจากงานของนายนบแล้ว ที่ฉันพาไม้กลับ เพราะฉันเห็นว่าคนงานช่วยกันดูแลงาน ไม้ก็น่าจะเพลีย กลับไปพักน่ะดีแล้ว ค่ะคุณจามิน จามินขับรถมาถึงไร่กาแฟ ชายหนุ่มขับรถเลี้ยวเข้าประตูไร่ ตรงไปจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ คนงานผู้หญิงวัยรุ่นในไร่สองคนวิ่งเข้ามาช่วยกันถือกระเป๋า จามินลงจากรถแบบไม่รอกล้วยไม้เลย ชายหนุ่มเดินเข้าบ้านไปก่อน กล้วยไม้ไม่คิดว่าจามินจะพามาที่บ้านหลังใหญ่ หญิงสาวคิดว่าจะพาเธอไปที่บ้านของพ่อซะอีก คุณจามินคะ กล้วยไม้อ้าปากพูดก็ไม่ทันที่จามินเดินพ้นไปแล้ว หญิงสาวเลยต้องรีบลงจากรถ ตามชายหนุ่มเข้าไปในบ้าน จามินเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องหนึ่ง แล้วหันมายืนรอกล้วยไม้ที่กำลังตามชายหนุ่มมา แล้วพอเห็นหญิงสาวกำลังก้าวเดินเร็วๆ เขาเผลอยิ้มเอ็นดูกับท่าทางเหนื่อยหอบของเธอ สาวน้อย ไม้รอฉันที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา ค่ะ จามินตรงไปที่ห้องของจิรา ลูกพี่ลูกน้องเพื่อบอกกับพี่สาว เรื่องที่ชายหนุ่มอนุญาตให้กล้วยไม้พักอยู่ห้องข้างบนบ้านนี้ได้ แค่ลูกคนงานไม่เห็นต้องดีด้วยขนาดนี้ไหม ทำให้วุ่นวายไปหมดเนี่ย คำพูดของจิราทำให้จามินถอนหายใจเลย แล้วเด็กคนนี้ก็สวยซะด้วยสิ พี่รู้ทันนะจามิน พี่ยังไม่อยากมีน้องสะใภ้หรอกนะ พี่จิคิดมากนะ จริงนะ ที่ไร่เราน่ะ ผู้หญิงมาวุ่นวายตั้งกี่ครั้งแล้วล่ะ พี่จิเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว แล้วตอนนี้มันก็ไม่เกี่ยวกันนะ ไม้ไม่มีใคร ผมเป็นเจ้านายนายนบ ผมก็ต้องช่วยไหมครับ แล้วอย่างนี้ไม่ต้องช่วยญาติพี่น้องของคนงานทุกคนเหรอ คือ จามินถอนหายใจอย่างแรง ชายหนุ่มรีบตัดบท ผมแค่มาบอกให้พี่รู้ไว้เท่านั้นเองนะครับ แล้วจามินก็หันหลังเดินกลับ ก็เพราะแบบนี้ไง ผู้หญิงที่เข้าหาจามินถึงต้องถอยกันไปหมด จามินกลับมาหากล้วยไม้ ก่อนจะไปถึง พลันสายตาของชายหนุ่มมองเห็นกล้วยไม้ ยืนคุยกับคนงานผู้หญิงอยู่นอกบ้าน หญิงสาวทำไมไม่อยู่ที่ห้องของเธอนะ ชายหนุ่มต้องเปลี่ยนใจที่คิดจะไปดูความเรียบร้อยของห้อง จะให้หญิงสาวอยู่ ในขณะที่เขาตรงไปหาเธอ ก็มองเธอตลอด เขาไม่คิดจะได้เห็นรอยยิ้มสดใสของเธอในเวลานี้ จามินเผลอยิ้มออกมา แล้วคำพูดของจิราก็ดังก้อง ชายหนุ่มรู้สึกกังวลจะเป็นอย่างที่พี่สาวพูด ถ้างั้นจะพาหญิงสาวไปอยู่ที่ไหนดีนะ กล้วยไม้ไปกันเถอะ จามินเข้าไปคว้ามือกล้วยไม้ แล้วพาเดินไปที่รถ ระหว่างนั้นก็สั่งคนงานตรงนั้นให้ไปยกกระเป๋าที่ห้องชั้นบน ลงไปไว้ในรถกระบะสี่ประตูที่ชายหนุ่มกำลังจะขับพาหญิงสาวออกไป บ้านหลังเล็กของจามินอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ภายในบริเวณไร่กาแฟ บ้านของฉันเอง หลังเล็กๆ น่ารักน่ารักเหมือนกล้วยไม้เลย คะ คุณจามินว่าอะไรนะคะ กล้วยไม้ไม่เข้าใจคำพูดของจามิน แต่ไม่เป็นไรเรื่องนั้น แต่เรื่องบ้านหลังนี้นี่สิ คุณจามินทำอะไรแปลกๆหลายเรื่องแล้ว ฉันยกที่นี่ให้อยู่ ไม้น่าจะอยู่ได้นะ ถ้าไม่ติดอะไร คุณจามินจะให้ไม้อยู่ที่นี่ ให้อยู่ได้เหรอคะ ได้สิ นี่บ้านของฉัน ก็ดีเหมือนกันนะคะ อยู่ใกล้ไร่กาแฟเข้ามาอีก จะได้เข้าไปทำงานได้เร็วขึ้น บ้านหลังใหญ่นั้นอยู่ไกลไปหน่อยค่ะ ถ้าไม้ชอบฉันก็ดีใจ ใช่ค่ะ ไม้ชอบและก็อยู่ที่นี่ได้ค่ะ งั้นไม้ไปพักละกัน ในบ้านก็มีคนงานมาทำความสะอาดไว้แล้ว ไม้ไม่ต้องทำอะไรนะ จะดีเหรอคะ น่า ดีแล้วล่ะ คนงานจะได้มีงานทำ มีเงินใช้ไง ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ฉันจะไปดูงาน แล้วเย็นๆฉันจะมากินข้าวที่นี่ คุณจามินจะกลับมาอีก แล้วจะให้ไม้ทำกับข้าวอะไรไว้คะ ไม่ต้อง ฉันให้แม่ครัวบ้านใหญ่แบ่งมาให้แล้ว เอาล่ะ ฉันไปก่อนแล้วจะรีบกลับ ดีนะคะที่คุณจีราไม่ให้พี่ไม้อยู่ข้างบนบ้าน ที่นี่น่าอยู่กว่าตั้งเยอะ หนึ่งอยากมาอยู่กับพี่ไม้ แต่ไม่ได้ไง บ้านของคุณจามินอ่ะ ไม่มีทีวีจอใหญ่ หนึ่งดูกีฬาโอลิมปิกอยู่ค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ อีกอย่างคุณจามินดุอ่ะ พี่ไม้ จริงเหรอหนึ่ง ค่ะ พี่ไม้ก็อย่าทำอะไรให้คุณจามินโกรธเลยนะ ไม่ขนาดนั้นมั้ง แต่ก็ไม่แน่นะ พี่ไม้น่ารัก คุณจามินดุไม่ลงแน่ กล้วยไม้นึกไปถึงเมื่อเช้าที่คุณจิราลงมาเห็นเธอกับคนงานคุยกัน หนึ่งว่าคุณจิราไม่อยากให้พี่ไม้อยู่ใกล้คุณจามิน ก็น่าจะใช่นะ น่าดุขนาดนั้น แต่ตอนนี้จะเจอกันก็ยาก ฉันมาอยู่ที่นี่แล้ว ก็ไม่แน่นะคะพี่ไม้ คุณจิราจะมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้ จริงไหมคะ ใช่อ่ะ จิราถามหาหนึ่ง พอรู้ว่าจามินพากล้วยไม้ไปอยู่ที่บ้านหลังเล็ก หญิงสาวหงุดหงิดโมโหใส่คนงานในบ้าน นี่ถึงขนาดให้ไปอยู่ที่บ้านเลยเหรอ จิราเดินไปขึ้นรถกอล์ฟ ไปบ้านหลังเล็กของจามินเดี๋ยวนี้เลย ครับคุณจิรา กล้วยไม้กับหนึ่งสะดุ้งตกใจพร้อมกัน ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง สวัสดีค่ะคุณจิรา คุณจามินให้ไม้อยู่ที่นี่ค่ะ ได้ไง นี่มันบ้านของจามิน แต่คุณจามินบอกให้ไม้อยู่ที่นี่คนเดียวได้ค่ะ จามินบอกเธอเหรอ ค่ะ แล้วเธอก็เต็มใจจะอยู่งั้น ค่ะ แล้วเธอคิดไหม จามินจะไม่มาบ้านของเขาเหรอ มันก็จริงอ่ะ กล้วยไม้คิดในใจ ฉันจะให้เธอไปอยู่กับหนึ่งละกัน อะไรเนี่ย กล้วยไม้ผิดอะไร หญิงสาวเพิ่งผ่านความเศร้ามา ต้องมาเจอแบบนี้ เธอจะโกรธก็ได้นะ คุณจิราถึงจะเป็นพี่สาวคุณจามินก็เหอะ แล้วก็เลิกคิดด้วยนะ ว่าจามินจะชอบเธอ ไม่มีทาง ไม้ก็ไม่ได้ชอบคุณจามินนี่คะ แต่ถ้าคุณจามินจะชอบไม้ ไม้ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ กล้วยไม้ ทำไมถึงได้กล้าพูดแบบนี้นะ ไม้ไม่ได้เป็นแบบที่คุณจิราว่านะคะ งั้นไม้ขออนุญาตไม่ไปอยู่กับหนึ่ง แต่ไม้จะไปจากที่นี่ค่ะ จริงเหรอ ถ้าเธอจะออกไปก็ดี ฉันจะให้หนึ่งไปส่งเธอที่ทางเข้าไร่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม้ไปเองได้ กล้วยไม้เดินน้ำตาคลอเบ้าตาไปตลอดทาง ผ่านไป10 นาที รถของจามินก็วิ่งสวนมา จามินแทบเบรกไม่ทันจะขับเลยไป กล้วยไม้ ชายหนุ่มเรียกหญิงสาวก่อนจะลงจากรถ จะไปไหน ไม้ก็ไม่รู้ค่ะ แล้วไม้เดินออกมาทำไมล่ะ ไม้ไม่อยากอยู่ที่นี่ ใจเย็นๆนะไม้ ไม้จะกลับกรุงเทพค่ะคุณจามิน ไม่ดีแน่ ถ้าคิดแบบนี้ ขึ้นรถไปคุยกันที่บ้านดีกว่า ไม่ไปค่ะ งั้นฉันจะตามใจไม้ก็ได้ แต่วันนี้ต้องกลับไปที่บ้านก่อน แล้วพรุ่งนี้ฉันจะพาไม้ไปกรุงเทพ คุณจามินคะ ถ้ากลับบ้านหลังเล็กตอนนี้ คุณจิราจะว่าได้ค่ะ นั่นมันบ้านของฉัน ใครก็ว่าอะไรไม่ได้หรอกนะ แต่ว่า จามินเห็นจิราเดินมาไกลๆ ชายหนุ่มรีบออกมารอหน้าบ้านหลังเล็ก จามิน พากล้วยไม้มาทำไมที่นี่ พี่จิ มันเป็นเรื่องของผมนะ ทำแบบนี้แล้วจะให้พี่คิดยังไงล่ะ ไม่มีอะไรนี่ครับ จิรามองหน้าจามินแบบไม่พอใจ และถ้าพี่จิทำอะไรที่ผมไม่ชอบ ผมไม่อยู่นะ ผมจะไปจากที่นี่ ผมพูดจริงทำจริงนะครับ จามิน นี่พี่นะ จะไปจากที่นี่เพราะลูกสาวคนงานในไร่เนี่ยเหรอ จริงๆแล้วก็หลายเรื่องอยู่นะ แต่ผมไม่ว่าไง ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ใครดีใครไม่ดี ให้ผมตัดสินใจเอง กล้วยไม้ผมจะให้อยู่ที่นี่ได้ แต่พี่กลับบอกให้ออกไป ถ้าผมไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้ ผมจะอยู่ไปทำไมล่ะครับ จามินเข้าใจพี่ผิดนะ พี่แค่เป็นห่วงน้อง ผู้หญิงเหล่านั้นคิดจะสบาย ไม่ทุกคนนะครับพี่จิ ส่วนกล้วยไม้ ผมจะให้อยู่แค่วันนี้ พรุ่งนี้ผมจะให้ไป จริงนะ ครับ จามินมารับกล้วยไม้ตอนเช้า หน้าตาของชายหนุ่มดูสดใสอารมณ์ดี กล้วยไม้เผลอมองเพลิน แล้วต้องสะดุ้งเพราะเสียงชายหนุ่ม กลับไปเรียนให้จบนะ เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วง ฉันจัดการให้ทุกอย่าง ไม้ขอบคุณคุณจามินมากๆค่ะ ไม่เป็นไร ฉันคิดตอบแทนนายนบน่ะ ที่ช่วยดูแลไร่กาแฟให้ฉัน กล้วยไม้เห็นจามินไม่เลี้ยวรถไปสถานีขนส่ง คุณจามินถึงแล้วค่ะ ใช่ แต่ฉันจะขับรถไปส่งไม้เอง ไม้ไม่รบกวนดีกว่า ไม้เกรงใจค่ะ เธอนะ ให้ฉันไปส่ง ฉันตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ตื่นมาสดชื่น ฉันนอนเต็มอิ่มไงล่ะ ถ้าไม้จะงีบก็ตามสบายนะ กล้วยไม้ทักทายเพื่อนๆที่หอพักแล้ว ก็รีบขึ้นไปเก็บของที่ห้อง ส่วนจามินนั่งรอกล้วยไม้ ลงมาเมื่อไหร่ก็จะออกไปกินข้าว ใกล้เวลาที่จามินจะต้องกลับแล้ว ฉันจะยังไม่ติดต่อไม้นะ ฉันอยากให้ไม้เต็มที่กับการเรียนและสอบ กล้วยไม้ยิ้มกว้าง คุณจามินดีกับไม้มากๆ ขอบคุณนะคะ จามินมองหน้าสวยของกล้วยไม้ ถอนหายใจนิดนึง แล้วเดินไปขึ้นรถและขับรถออกไป จามินให้เด็กในบ้านยกกระเป๋าไปที่รถ จิราเห็นเข้าก็ถามทันที จามินจะไปไหน กรุงเทพครับ ไปทำไม มีธุระติดต่อลูกค้าหรือไง จามินไม่ตอบแต่เดินไปขึ้นรถ แล้วบอกให้คนขับรถออกรถได้ ก็งี้นะจามินไม่สนใจพี่สาวคนนี้เลย กล้วยไม้นั่งเล่นที่สนามหญ้าหน้าหอกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ กล้วยไม้กำลังคิดถึงฉันเหรอ กล้วยไม้สะดุ้งแรง คุณจามิน กล้วยไม้มองหน้าจามิน สายตาดูอบอุ่นดีใจ ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ทำให้หญิงสาวรู้สึกตัว แล้วเธอยกมือไหว้เขา ดีใจด้วยนะที่ไม้เรียนจบแล้ว เพราะคุณจามินค่ะ ไม้ถึงมีวันนี้ได้ ไม่ใช่ฉัน เพราะไม้ต่างหากที่มุ่งมั่นเรียนจนจบ ค่ะ ไม้อยากทำงานเร็วๆนี่คะ ใจร้อนจริง เด็กน้อย คุณจามินให้ไม้ไปทำงานที่ไร่กาแฟนะคะ ได้สิ ทำไมต้องการแบบนั้น ขอบคุณนะคะ ไว้ฉันจะมารับไม้ไปทานข้าวเย็นนะ ตอนนี้ฉันไปทำธุระก่อน ค่ะ กล้วยไม้เดินไปส่งจามินที่รถ ชายหนุ่มหันมาทำให้สบตากันพอดี และหญิงสาวเป็นฝ่ายหลบตาลง แก้มของเธอแดงชัดเจน จามินเห็นแล้วอยากจะจุ๊บแก้มเนียนสักที แต่อย่าพึ่งสิ ใจเย็นไว้ ตอนเย็นจามินมารับกล้วยไม้ตามที่บอก ชายหนุ่มรู้สึกดีที่หญิงสาวไว้ใจ ในตอนนี้เป็นการรับประทานอาหารที่เงียบมาก กล้วยไม้ก็ไม่มองไม่สบตา ส่วนจามินก็ไม่พูดอะไร แต่แล้วสุดท้ายชายหนุ่มก็พูดขึ้น ฉันจะพูดเรื่องของเรา เรื่องของเรายังไงคะ ฉันรู้นะ ถ้าฉันพูดออกไป ไม้จะไม่เข้าใจฉันแน่ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะให้เวลาไม้ได้คิด ฉันน่ะใจร้อน แถมอายุก็ห่างจากไม้มาก ไม้งงนะคะ คุณจามินจะพูดอะไร คืองี้นะ ฉันจะบอกนะ ฉันชอบกล้วยไม้อ่ะ เราจะแต่งงานกันได้ไหม คุณจามิน กล้วยไม้อึ้ง ในใจคิดจะทำยังไงต่อดี เราไปกันเถอะ จามินก็ไม่รอให้กล้วยไม้คิดอะไรอีก ชายหนุ่มจ่ายค่าอาหาร แล้วพาหญิงสาวออกมา ระหว่างนั่งบนรถ กล้วยไม้คิดตลอดเวลา นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย อยู่ๆ จามินก็จอดรถแล้วดับเครื่องยนต์ ชายหนุ่มหันหน้ามาเต็ม แต่งงานกับฉันนะกล้วยไม้ เขาพูด แต่เธอนึกถึงคุณจิรา เรารู้จักกันน้อยไปนะคะ ถ้าไม้ตกลง นั่นหมายความว่าคนนั้นดีจริง ไม้ไม่รู้เหรอ ฉันชอบไม้มานานแล้ว ไม้ไม่เคยรู้เลยค่ะ งั้นฟังฉันนะ หลังจากแต่งงานเราจะมีครอบครัวใหม่ บ้านหลังใหม่ เป็นไง ไม้โอเคไหม คุณจิราจะยอมให้เราแต่งงานกันเหรอคะ ถึงตอนนั้นพี่จิคงไม่มายุ่งกับเรา เพิ่งกลับจากกรุงเทพ แล้วนี่ไปไหนอีกล่ะ หนึ่งรู้ไหมคุณจามินไปไหน หนึ่งกำลังจะตอบ แต่ก็มีเสียงพูดดังมาจากทางด้านหลังของจิรา ผมไปในเมืองมาครับพี่จิ เหรอ ไปทำอะไรล่ะ ผมไปหาที่พักให้กล้วยไม้ครับ อะไรนะจามิน ครับ ไม่ดีหรอครับ พี่ก็ไม่ได้เจอกล้วยไม้ ต่างคนต่างอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะจามิน จิราเข้ามาคว้าแขนน้องชาย พี่จิ ผมกำลังจะแต่งงานกับกล้วยไม้ครับ ไม่ได้นะ ถ้าจามินแต่งงานไป แล้วพี่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ ถ้าพี่จิมีเหตุผล ผมกับกล้วยไม้จะไม่ไปไหน จะอยู่ใกล้พี่จิ พี่เป็นห่วงจามินนะ ผมรู้ พี่รักและห่วงผม แต่ผมก็รักกล้วยไม้ ผมเชื่อว่าตัดสินใจถูกนะครับพี่จิ จามินพากล้วยไม้มาที่บ้านหลังเล็กอีกครั้ง แต่ในใจของกล้วยไม้ไม่อยากมา เพราะคุณจิราจะไม่พอใจ ฉันบอกพี่จิเรื่องของเราแล้วล่ะ เหรอคะ แล้วคุณจิราว่าไงคะ พี่จิก็ตามใจฉันนะสิ จริงนะคะ กล้วยไม้คิดว่าจามินรักเธอ และเธอก็รักเขา ดูสิ นี่ยอมให้เขากอดเธอแน่นได้ไงนะ